อืม อารมณ์นี้ดีกว่าน่ารักดี สวัสดีครับคุณไวคอเวอร์ด้วยครับ สวัสดีครับบุ๋มบีมสวัสดีฟินิกซ์ด้วยครับ สวัสดีไข่หมูปิ้งสวัสดีสมชายด้วยครับสวัสดีออนด้วยครับลูกสวัสดีครับ เออ อุ้ยโทษครับโทษครับ ไปเตะเขาละทีหนึ่ง อุ้ยดูรองเท้าดิรองเท้าเขาเป็นรองเท้ามินเนี่ยนอ่ะ ดูดิ อยากใส่รองเท้ามินเนี่ยนอ่ะ เอาแค่รองเท้า <laughs> มินเนี่ยนเต็มเมืองเลย อยากซ้อมหมัดวะ เห็นมาฟาร์ม ทีนี้ ชื่อหนูโคตรเท่ไข่หมูปิ้ง และไอ้นันมาสวัสดีอันนายชาสวัสดีครับโล
โทรปะ
<laughs> สวัสดีครับขอบคุณไมโครเวอร์ด้วยครับขอบคุณบุ๋มบิ๋มขอบคุณน้องแก้มขอบคุณแอนนิชาครับ ขอบคุณร่างทรงขอบคุณปาตะโด้วยครับขอบคุณสมทรายขอบคุณขายหมูปิ้งครับไมโครเวอร์ด้วยครับสวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกคนอีกรอบนึงนะครับ สวัสดีสวัสดีสวัสดี ช่วงนี้ ไม่อยากบีบอะไรเยอะคนในแก๊งอ่ะเห็นไปเล่นต่างประเทศกันเยอะแต่ก็ช่างเขาอะ ฟาร์มกันได้ครบอะไรก็พอแล้ว เดี๋ยวค่อยประชุมแล้วค่อยบีบอีกทีหนึ่งก็ได้เรื่องนั้นนะให้ปล่อยไปเล่นกัน แล้วก็ แก๊งส่วนมากเด็กใหม่อ่ะมีไฟกันแต่ส่วนคนเก่าๆแม่งเหลวอ่ะเหลวทุกคนเลย คนเก่าๆนี่เหลือแค่มอร์นิ่งแล้วมั้งเนี่ยนอกนั้นเหลว อุ้ยเขาเปลี่ยนหลอดใหม่นี่หว่าเพิ่งเห็นนะเนี่ย เออเปลี่ยนเก่งเปลี่ยนสคริปต์แล้วเนี่ย สวัสดีครับลูกช่วงนี้ไม่มีกิจกรรมฟุตบอลอะไรไม่รู้ด้วย ใครที่จะส่งขวัญก็ส่งแบบฟุตบอลให้ป้าแล้วกันลูก <laughs> มันคืออะไรก็ไม่รู้เนี่ย นี่ครับพี่โท หมูปิ้งก็ขายแพงเกินอย่างที่เบคอนบอกอะขอให้เจ๊ง เพราะทำไมหนูขำพอป้าพูดชื่อหนู ไอ้โรคจิต เอ๊ะ เอ้ยเดี๋ยวประมาณสัก3 ทุ่มคืออยากจะไปวัดอยู่อะ แต่ตอนนี้น่าจะคิวเป็นล้านอะคนยัดกันเป็นล้านอะ ไวรัสไม่มีด้วยเอ้ยไม่ใช่ดิเขาเรียกว่าอะไรนะ พอยต์ ว่าจะไปหาปั่นคนเล่นที่นั่น คาลิฟูดเรื่อยๆพร้อมด้วยกันแล้วครับเบอร์ ส่วนที่นี่ก็หลักที่นี่แหละแต่ก็ฟาร์มแบบว่าชิวๆไปกัน ป้าร้านหนูต้องเจริญสิ แพงเกินลูกคนกันเอง เซ็นได้ไหมล่ะ เซ็นแล้วพร้อมบิด ไม่มาจ่ายด้วย ขอบคุณครับคุณบอลสองลูกด้วยครับประตูขอบคุณครับดีครับลุงสวัสดีครับไหมสวัสดีครับ เออป้าเพิ่งรู้ว่ามันมีกฎไอเนี้ยห้ามแทงคาแลนอะ คือห้ามปล้นกันคาแลนอะคือเมื่อวานมอร์นิ่งมันเหมือตรงแลนจำได้ไหมมันเปิดหมดพระจันทร์ตรงแลนน้ำเงินอะแลน ริมเลอะที่ป้ารวมมันอะ คือมันผิดกฎนะมันต้องโดนใบเหลืองนะแต่คือป้า ไม่มีหลักฐานแล้วก็ไม่อยากจะแจ้งด้วยให้มันจบๆไป แต่เขาหมั่นไส้พวกเราจัดเลยมันแบบว่ามันบอกว่าจะตามแต่คือป้า ไม่มีหลักฐานแล้วก็ไม่อยากจะแจ้งด้วยให้มันจบๆไป แต่เขาหมั่นไส้พวกเราจัดเลยมันแบบว่ามันบอกว่าจะตามแต่คือป้า ไม่มีหลักฐานแล้วก็ไม่อยากจะแจ้งด้วยให้มันจบๆไป แต่เขาหมั่นไส้พวกเราจัดเลย